สวัสดีครับ วันนี้พี่มหาพาทัวร์ Channel นะครับ จะพามาเที่ยวไหว้พระที่วัดวีระโชติธรรมาราม จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ มีสิ่งหลายสิ่งหลายอย่างที่นี่ติดตามพี่มหามาได้เลยนะครับ
นะครับถึงแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ วัดวีระโชตินะทางเข้าสวยงามมาก ทีมงานแวะเสี่ยงโชคครับทีมงานแวะเสี่ยงโชคอยู่ ทีมงานแวะเสี่ยงโชคเดี๋ยวเราเข้าไปภายในวัดนะครับ เข้าด้านนี้เลยนะครับ ครับเข้าประตูทางนี้ครับ เดี๋ยวตามผมมานะครับตามพี่มหามา เราจะไปดูว่าความสวยงามของวัดนี้เป็นอย่างไรวัดนี้มีดีอย่างไรตามมาเลยเนี่ยครับมาถึงแล้วนะครับทางเข้าวัด แต่ก่อนเข้าไปต้องมีการพ่นฆ่าเชื้อนะครับ ฆ่าเชื้อคนก่อนต้องมาลงทะเบียนวัดอุณหภูมิ
ขอขมาพระรัตนตรัยด้านล่างนี้ก่อนเนาะค่ะเปิดบุญเปิดโชคเปิดลาภเปิดสิ่งดีๆให้กับตัวเองนะคะเราก็ จุดธูปเทียนขอขมาพระรัตน
องค์ท้าวเวสสุวรรณครับ
พอเราขึ้นมาถึงด้านบนนะครับเราก็เตรียมตัวที่จะไหว้สักการะ องค์ท้าวเวสสุวรรณนะครับ ที่นี่ว่ากันว่า ใครมาขอพร องค์ท้าวเวสสุวรรณแล้ว ก็จะมีแต่ความโชคดีมีชัย ได้รับโชคลาภก้อนใหญ่ก้อนโตกันไปหลายท่านหลายคนแล้ว หนึ่งในนั้นวันนี้พี่มหาก็ไม่พลาดนะครับ เดี๋ยวจะเตรียมตัวไหว้ขอพรองค์ท้าวเวสสุวรรณกันครับ พอขึ้นมาด้านบนนะครับพี่มหาก็จะพยายามใช้เสียงให้เบาที่สุดนะครับคุณผู้ชมครับ จริงๆประวัติความเป็นมาของวัดวีระโชติธรรมารามนี้นะฮะเดิมชื่อสำนักสงฆ์ทองธรรมโชตินะครับ ที่สถานตรงนี้ตั้งอยู่ที่ตำบล หลวงพ่อแพ่งอำเภอเมืองฉะเชิงเทราจังหวัดฉะเชิงเทราเรานี่เองนะฮะ พื้นที่มี36ไร่จริงๆบรรยากาศรอบวัดเนี่ยร่มรื่นนะครับเย็นสงบ เรียบร้อยนะครับแต่ก่อนนี้จะล้อมไปด้วยทุ่งนานะครับ ภายในวัดภายในอุโบสถที่ตรงนี้นะฮะคุณผู้ชมครับ ที่พี่มหาจะเล่าให้ฟังนะจะมีหลวงพ่อโสธร ขนาดใหญ่ นะสถานที่ตรงนี้จะมีวิหารแก้วพระพรหมยานนะครับ มีสรีระสังขารจำลองของหลวงปู่ฤาษีลิงดำด้วย เดี๋ยวพี่มหาจะพาเข้าไปชมนะครับ และพระอุโบสถแก้วกลางน้ำพระพรหมยานุสรณ์ซึ่งณที่ตรงนี้นะครับ ซึ่งภายในนี้จะประดับประดาด้วยกระจกเงาอย่างสวยงาม เป็นลวดลายทรงไทยนะครับ อักขระยันต์ ด้านบนบรรจุพระบรมสารีริกธาตุนะครับ และพระเกศาหลวงปู่ฤาษีลิงดำก็ประดิษฐานอยู่ที่ ศาลาแก้วนี้นะครับ พระประธานที่พี่มหาจะพาชมต่อไปนี้นะครับเขาเรียกว่า พระประธานห้าพี่น้อง ห้าพี่น้องมีองค์ไหนบ้าง ชื่ออะไรบ้าง เดี๋ยวพี่มหาจะบรรยายให้ฟังนะครับ
พอได้บูชา ทำบุญเสร็จเราก็มาเดินใต้ฐานองค์พระนี้นะครับ3รอบนะครับ ใต้ฐานองค์พระประธานนี้นะครับ ก็เดินวนตรงนี้3รอบพร้อมสวดบท ตามที่วัดมีให้นะครับบทอิติปิโสครับ เดี๋ยวผมพาเข้ามาดูครับนี่ครับ ลอดท้องตรงนี้ สังเกตว่าตรงนี้นะฮะจะมีพระประธานหลวงพ่อพุทธโสธรนะครับ
ส่วนด้านในตรงนี้นะครับคุณผู้ชมครับก็จะเป็น
แล้วก็มีหลวงพ่อโต หลวงพ่อโตวัด
พระประธาน หลวงพ่อห้าพี่น้องห้าพระองค์
ประธาน
นะครับ ก็พระประธานองค์ด้านบนตรงนู้นนะฮะก็จะเป็น ประกอบด้วยนะครับ
นั้นนะครับก็จะมีหลวงพ่อวัดเขาตะเครานะครับ
หลวงพ่อโสธร นะครับ แล้วก็หลวงพ่อโตแห่งวัดบางพลี
เขา
หลวงพ่อวัดไร่ขิง
เดี๋ยวเราไปดูฝั่งขวานะครับฝั่งขวามือ
หลวงพ่อวัดบ้านแหลม และหลวงพ่อวัดเขาตะเครา
มีรูปปั้นลูกสิงห์ด้วยครับทุกคน
วัดแห่งนี้จะมีการอบรมปฏิบัติธรรม อย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอนะครับ และเพื่อเป็นสิริมงคล สามารถเดินทางลอดใต้ฐานสมเด็จองค์พระปฐมที่พี่มหารอดมาให้ชมได้เมื่อสักครู่นี้นะครับ
ด้านบนนี้ห้ามปิดทองนะครับ
อันนี้คือจะมีเป็น รูป องค์เหมือนนะครับ
ด้านล่างเป็นองค์จำลอง
พระประธาน5พี่น้อง5พระองค์นะฮะที่ผมได้กล่าวไปแล้ว
ปิดทอง
ยังไงถ้ามีโอกาสขอเรียนเชิญทุกๆท่านนะครับ ที่ได้แวะมาที่วัดวีระโชติธรรมารามแห่งนี้นะครับ
พอเราเดินลงมาจากองค์พระอุโบสถพระเจดีย์นะโอ้จะมีการ ให้อาหารช้างด้วยครับคุณผู้ชมครับนี่เลย ร้านค้าวัดวีระโชติจำหน่ายอาหารเครื่องดื่มมีด้วยอาหารปลาด้วยเรามาดูช้างครับ ชื่อน้องพังกำไล ยายใจดีนะครับ แล้วก็น้องพังบัวขาวชื่อไทยน้องแอนนี่ครับ ถ่ายรูปได้ โอ้มีลูกน้อยด้วยน้องแอนนี่ครับน้องแอนนี่ ตัวน้อยในลูกของ พังบัวขาวอ๋อ นี่ครับ
ไปพี่มหาก็จะพาไปเที่ยวชมองค์รูปปั้นเหมือนองค์ปู่ฤษีลิงดำนะครับ ตรงนี้จะสวยงามมากๆ เสร็จแล้วเราก็จะไปชมวังพญานาคต่อไปครับผมตามมาได้เลย
ฝั่งซ้ายนี่ แม่ศรีปทุมมา
ตรงนี้ก็จะเป็นรูปปั้นของวังพญานาคินนะครับคุณผู้ชมครับ ตรงนี้คือเป็นรูปปั้นขององค์ปู่ศรีสุโธและองค์แม่ศรีปทุมมานะครับ เดี๋ยวพี่มหาจะพามาชมความสวยงามของช่างสถาปนิกนะครับ ที่ปั้นองค์ แม่ศรีปทุมมาณตรงนี้นะครับนะฮะ พญานาคินีศรีปทุมมาวิสุทธิเทวีปูเชมิ นี่ครับเมื่อครับสวยงามมากนะครับ ถ้าทุกคนขอโชคเกี่ยวกับเรื่อง โชคลาภวาสนาขอโชคซื้อหวยประมาณนี้คนไทยเราชอบอยู่แล้วครับเรื่องพวกนี้ นะฮะ อันนี้รูปขององค์แม่ ศรีปทุมมานะครับ
ครับ จอง
ส่วนด้านตรงด้านในก็จะเป็นสระน้ำบริวารองค์ปู่นะครับ ด้านขวาที่พี่มหาจะพามาชมนี้นะครับเป็นรูปปั้นขององค์ปู่ศรีสุโธ นะครับ ทุกคนได้เห็นภาพนี้แล้วขอพรระลึกถึงองค์ปู่พญานาคราชนะครับ ขอพรกับปู่ได้ขอโชคขอลาภแก้วเพชรนิลจินดาเยอะแยะ นะว่ากันว่าวังพญานาคหรือว่าเมืองบาดาลนี้ จะมีเพชรนิลจินดาเยอะแยะไปหมดเลยนะครับเราขอกับปู่ได้ ดูความสวยงามของช่างนะครับผมว่าสวยสวยมาก ดูแล้วเป็นที่น่าศรัทธาน่าเกรงขามมากครับ
บายสีไหว้องค์ปู่
ส่วน ด้านล่างนะครับตรงนี้ก็จะเป็นที่บูชา รูปเหมือนองค์ปู่เรามาไหว้กันนะครับคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวพี่มหาวันนี้จะไหว้ขอพรกับองค์ปู่พญานาคเรานะครับ วันนี้มากับคุณแม่คุณป้า นะครับผม เราจะมาไหว้กันตรงนี้เดี๋ยวพี่มหาขอไหว้สักครู่เดียวนะครับผม
สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่คนชอบมาอีกที่หนึ่งครับนี่เลย
ต่อมาพี่มหาจะพามาไหว้ขอหวยครับผม
ศาลแม่ตะเคียนสบายเงินสบายทอง
ศาลแม่ตะเคียนสบายเงินสบายทองนะครับ ว่ากันว่าที่นี่ศักดิ์สิทธิ์นักแลตามพี่มหามาเลยนะครับ
ถูกหวยมาหลายคนแล้ว
เวลาไหว้ขอพรทุกคนต้องตั้งใจขอพร กับแม่ตะเคียนทอง อธิษฐานจิตดีๆนะครับ แล้วโชคนั้นจะเป็นของคุณ อธิษฐานจิตกันเลยครับ ตรงนี้ก็จะเป็น พระอุโบสถแก้วลอยน้ำนะครับ คือเป็นอีกด้านหนึ่งที่พี่มหา พาเข้ามาชมนะ จะมีรูปปั้นขององค์ปู่พญานาคทั้งสองฝั่งนะครับคุณผู้ชมครับ เนี่ยฮะ เป็นอุโบสถแก้วกลางน้ำที่พี่มหาพาเข้าไปดูด้านในแล้วนะครับ ฝั่งด้านนี้ก็จะเป็นรูปปั้นขององค์ปู่เราเหมือนเดิมครับ เป็นรูปปั้นองค์ปู่พญานาค สวยงามครับ สวยงามมาก ที่ตรงนี้ด้านหน้านะครับ ก็เป็นที่เดินเข้าไปกราบไหว้ท้าวเวสสุวรรณ ซึ่งตอนแรกพี่มหาก็พาเข้าด้านข้างแล้วเรียบร้อย
บรรยากาศร่มรื่นเย็นสบายครับ
แต่นี้อยากให้ชมบรรยากาศด้านหน้าอีกแห่งหนึ่งนะฮะ
วันนี้แดดไม่เยอะ
พี่มหาก็เลยพาเข้ามาดูตรงนี้นะครับ
ตรงด้านหน้าพระวิหาร
ต่อไปจะไปดูวิหารแก้วอีกแห่งหนึ่งที่มีรูปปั้นองค์ปู่ฤาษีลิงดำนะครับ
ล้อมรั้วไปด้วย พญานาคเลย
เดี๋ยวตามพี่มหามาได้เลยนะครับ
มาแล้วขนลุกมาก สวย บอกตรงสวยจริงๆ อยากให้เพื่อนๆทุกคนเข้ามาชมดูนะครับ สักครั้งหนึ่ง นะฮะสวยจริงๆครับ เดี๋ยวผมจะพาไปชมสถานที่ต่อไปนะครับ
ตรงนี้วิหารนี้นะครับคุณผู้ชมครับ จะเป็นสถานที่อันศักดิ์สิทธิ์ จะเป็นสถานที่เป็นรูปปั้นนะครับ รูปปั้นเหมือนของ ปู่ฤาษีลิงดำนะ องค์หลวงปู่ฤาษีลิงดำนะ พี่มหามองเข้าไปตอนแรกพี่มหาขนลุกมาก เหมือนองค์ปู่กำลังมอง มาทางที่พี่มหาถ่ายรูป พูดแล้วขนลุกจริงๆครับ แต่ตรงนี้ก็จะมากราบไหว้องค์รูปเหมือน รูปปั้นองค์ปู่ฤาษีลิงดำนะครับ ทุกๆคนครับ ว่ากันว่า ใครมาบูชาขอพรกับไอ้ไข่ที่นี่ ได้รับโชคกันนานับไม่ถ้วนแล้ว วันนี้พี่มหาจะพาทีมงาน เข้ามาขอพรกับไหว้ไอ้ไข่ เพื่อขอเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคด้วยนะครับ คุณผู้ชมครับสังเกตดูด้านขวามือของพี่มหานะครับ จะมีของเล่นเยอะมากนะที่ทุกคนถูกหวยครับ ได้โชคกับไอ้ไข่เอามาวางไว้เต็มหมดเลย วันนี้ขอให้ทุกคนโชคดีที่ดูช่องพี่มหาพาทัวร์นะครับ แต่คุณผู้ชมดูนะครับ มีรถ สวยๆหลายๆคัน ซึ่งทุกท่านที่ได้มาขอพรที่นี่ ก็ได้รับโชคกันไป ต่างๆนานา ได้เยอะบ้างน้อยบ้าง แล้วแต่ วันนี้เราจะไม่พลาดครับ พี่มหาก็จะขอพรกับไอ้ไข่ด้วยนะครับ ต่อมานะครับคุณผู้ชมครับพี่มหาจะพามาไหว้หลวงพ่อโตทันใจกันนะครับ หลวงพ่อโตทันใจที่นี่ก็เท่าที่ทราบมานะครับเป็นหลวงพ่อโตทันใจที่ศักดิ์สิทธิ์มากๆครับ
ถา บูชาหลวงพ่อโตทันใจนะครับ
ว่ากันว่าทุกคนมาขอพรที่นี่กลับไปแล้วก็ได้รับโชคลาภร่ำรวยเงินทองกันหลายต่อหลายท่านแล้ว วันนี้พี่มหาก็ไม่พลาดเหมือนกันครับ พี่มหาก็อยากรวยเหมือนกัน
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ขออนุญาตไหว้ขอบูชา ขอพร
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะโตเสโตวรธัมเมนะ
ขอทรัพย์ ขอความโชคดีมีชัยกับหลวงพ่อโต อีกคนหนึ่งด้วยนะครับ
โตสันฐาเนสิริวเรโตสังอากาสิสัญญูตัง โตสะจิตตังนะมามิหัง พุทธังอาราธนานัง ธัมมังอาราธนานัง สังฆังอาราธนานัง สังฆังอาราธนานัง พุทธังปฏิสิเม ธัมมังปสิทธิเม สังฆังปสิทธิเม มหาปุญโญมหาราโภภวันตุเม สาธุ สาธุ
สุดท้ายของคลิปนี้นะครับ พี่มหาจะพามาชมวัตถุมงคลของทางวัดนะครับ เผื่อทุกท่านอยากบูชาไปไหว้สักการะก็เรียนเชิญได้นะครับ ท้ายที่สุดนี้พี่มหาขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามเพจ ติดตามช่องของพี่มหาพาทัวร์ Channel ขอให้ทุกคนโชคดีมีชัย รวยๆเฮงๆตลอดปีตลอดไปนะครับ อย่าลืมติดตามช่องพี่มหาพาทัวร์ Channel นะครับ สวัสดีครับ